สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พามา
สวัสดีค่ะ
ขโมยข่านะครับ <laughs> ก็ขอแล้วครับ บ้านป้านะครับ จะไปทำกับข้าวนะครับ ขโมยข่าไม่ใช่ขโมย จะมาขุดข่าเหลืองนะครับ เพื่อไปทำกับข้าวนะครับ ผัดเนื้อไปชม บรรยากาศนะครับ นี่ปลูกไว้ซอก ข้างๆบ้านนะครับ บ้านย่าแป๋วนี่
นี่มะม่วงหาว
พริก
ไม่กินลูกมาละ
อันนี้กี่ปีนี่ปีเดียววะ
ปีเดียวเองเด้ล่ะเพิ่นซื้อมาปีนี้ปีที่สอง
นี่ซื้อจาก
โอ้ลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ปีที่สองลูกใหญ่ ปลูก
ออกดอกลูก
ยายนะครับ อายุ 70 ปี 70 กว่าปีอ่ะแกทำสวนครัวข้างๆบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็มีข่ามีใบเตย มีพุทรานะครับมะละกอเยอะแยะมากมายนะครับ นี่มะรุม ข่าเดี๋ยวจะมาขุดข่าเหลืองเพื่อไปทำผัดเนื้อนะครับ
ยังไงมันมีหัวก็ออก
นี่บ่ละ เฮ้ย ไหัว ได้ข่ามาแล้วก็เหลือตะไคร้นะครับ หาเครื่องแต่ละอย่างไปส่วนข้างๆบ้านนี่แหละครับ ไคร้ข้างบ้านนะครับ อันนี้คนละที่นะครับกับข่า อันนี้รั้วบ้านตัวเองนะครับ ได้ข่าตะไคร้มาแล้วก็มาล้างนะครับ เพื่อจะซอยแล้วก็จะโขลกรวมกับ พริกนะครับ ขุดมาใหม่ๆเลย ปลอดภัยปลอดสารนะครับทำกินเองที่บ้านนะครับวงเล็บแซ่บ
<laughs> ทำเองทำเองก็แซ่บเองไง
ครับเป็นก็แซ่บเองครับ ครับแล้วก็สับเนื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบหั่นเป็นชิ้นก็หั่นได้นะครับ อันนี้ผมสับเนื้อมันจะติดมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อ กิโลละ100 กว่าบาทนะครับ เราไม่ได้ซื้อเนื้อแดงล้วนนะครับ อันนี้ก็เครื่องนะครับ เครื่องที่จะตำผัดนะครับ ก็มีหอมกระเทียม ข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ พริกใบมะกรูดนะครับ เวลาเราจะโขลกเราก็ใส่ผงปรุงรสไป แล้วก็โขลกรวมกันเลยให้เป็นพริกแกงออกมาเราจะไปผัดกับเนื้อนะครับ เครื่องที่เราเตรียมไว้ ใส่ไปเลย ก็ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือด้วยนะครับ เพื่อความ
นู่นเกลืออยู่นู่น
เค็ม กลมกล่อมกลมกล่อม กะเอานะครับ ประมาณ ครึ่งช้อน ปลายช้อนนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส หรือว่ารสดีก็ได้นะครับ สัก นิดนึงครับเหยาะไปพอมันมีรส นี่ประมาณนี้นะครับ กะเอา พี่สาวเฟื่องนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับ บอกมาว่าเอ้ย การผัดมันไม่เหมือนผัดกะเพรานะ เราต้องมีเครื่องแบบนี้นะครับ ปกติเราจะเคยกินแต่ผัดกะเพราอันนี้มาลองผัดเผ็ดนะครับ แต่ผมก็เคยทำคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ มาบอกต่อท่านผู้ชมเผื่อได้คลิกดูคลิปนี้แล้วก็คิดเมนูไม่ออกอาจจะลองทำเหมือนพวกเราได้นะครับ เป็นเมนูที่ อร่อยดีแล้วเราไปผัดกบผัด หมูป่าเครื่องแบบนี้ได้นะครับ มันเป็นเครื่องผัดเผ็ดนะครับ ใส่เครื่องแบบนี้นะครับมันจะมีกลิ่นหอมนะครับยิ่งเป็นข่าที่เราขูดมาใหม่ๆแล้วก็ตะไคร้ที่ เราเอามาสดๆเนี่ยมันจะโอ้โหกลิ่นมันจะดีมากเลยเครื่องแกงเนี่ยครับ เวลากลับบ้านที่จังหวัดสระแก้วพี่สาวก็จะทำให้กินตลอดนะครับน้องนุ่งกลับไป นะครับเป็นเมนูรับแขกนะครับถ้าเราผัดอร่อยๆนี่ถือว่า ไม่อายใครเลย สำหรับเมนูนี้รับประกันนะครับเพราะว่าขนาดเฟื่องมาผัดครั้งแรกก็ถือว่า โดนใจนะครับใครหลายคนที่ชิมไปพ่อกับแม่ก็บอกว่าโอ้แซ่บดีตัวล่าคุณน่ะอร่อยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ นี่โทรไปทีแรกโทรไปเอาจากโทรไปขอรับสูตรนะครับจากพี่สาวว่าผัดยังไงอุกระเด็น
อุ้ยกระเด็นนะ
ก็พี่สาวก็บอกมาเพื่อนก็จำมาอ๋อมีเครื่องแบบนี้เอง เราจะไปยึดติดแต่ผัดกะเพราเพราะว่ามันง่ายไงอันนี้เราสามารถ ประยุกต์มาเป็นใส่เครื่องแบบนี้แล้วก็ ตำอย่างนี้ได้
เครื่องมันเยอะเครื่องมันถึง
เครื่องมันเยอะแต่ถ้าบางคนอาจจะใส่พริกไทยอ่อนก็ได้นะครับเราประยุกต์ได้แต่ว่า
ถ้ามีก็เอามาผัดด้วย
ใช่พูดถึงว่า ลองมาใส่เครื่องเพิ่มแล้วก็ผัดแบบนี้ไม่ต้องใส่ใบกะเพราใส่ใบมะกรูดแทนมันก็จะ
เพิ่ม
ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งมันจะมีกลิ่นหอมๆนะครับโขลกไปคุยไปนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการผัดกันนะครับ ไม่พอนะครับอยากใส่กะเพราอันนี้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราอยากโอ้โหข้ามเลยนะครับ วิ่งข้ามรั้ว นี่นะครับข้าม บรรยากาศสวนหลังบ้านนะครับตัดกะเพรา หญ้าปัดก่อนนะครับ ปัดทุมมา นี่ใบกะเพราหลังบ้านเอานี้ไปใส่เสริมเก็บทีหลังคิดได้ก็เอาใส่เลย มันจะหยิกนิดนึงมันเป็นแมงแต่ว่า ก็ตัดไปนี่คือใบยี่หร่านะครับ หดๆหน่อยแต่ว่าก็
บางคนเขาก็ใส่ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่ากลิ่นมันจะแรงกว่ากะเพราซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นอกจากอันไหนที่มันคาวๆ พวกผัดกบอะไรเงี้ยใส่ได้นะครับ แต่ว่าใบกะเพรานี่คือคลาสสิกสุดแล้วเดี๋ยวเราไปผัดต่อครับ มันแทรกมาอยากใส่ใบกะเพราเพื่อความ หอมขึ้นไปอีกนะครับที่แรกว่าจะไม่ใส่ แตงไทยหลังบ้านของย่านะครับนี่เป็นลูกเยอะแล้วนะครับ นี่ปลูกไว้ แป๊บเดียวเองได้กินแล้ว
ส่วนมากเอาไว้กินสุก
ก็กินสุกก็ไปทำขนมหวาน บรรยากาศสวนหลังบ้านนะครับ มาเก็บกะเพราก็เลยมา อัปเดต
โอ้นี่เป็นลูกหลายๆ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับไปเราไปผัดเนื้อต่อ คลาสสิกนะครับนี่บ้าน เล้าข้าวของคุณย่านะครับมีหม้อแอ่งน้ำนะครับ อากาศดีครับต่างจังหวัด ลมพัดใบกล้วยนะครับ ลมเช้าๆนะครับ อากาศ สบายๆ มาผัดกันนะครับเทน้ำมัน ไม่ต้องเยอะนะครับคลุกคลิกคลุกคลิก ลงเครื่องแกงนะครับ ที่เราโขลกไว้นะครับก่อนเลย
ไปวางกล้องนะ
เอาละครับเครื่องเข้าที่แล้วนะครับ
เริ่มหอมแล้วก็
ลงเนื้อนะครับ โอ้กลิ่นโชย ผัดให้เข้ากับเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยครับทุกผู้ชม กลิ่นมันฉุนจริงๆ โอ้คนผัดเป็นยังไง ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้เครื่องมันสุดๆจริงๆ
อืม
เราถ่ายจากเรื่องจริงผ่านจอนะครับ <laughs> ตรงนี้ครับ แอม ผัดจนทีนี้ก็ให้เนื้อสุกนะครับผัดไปเรื่อยๆ ให้เนื้อเริ่มสุก เครื่องก็จะปรุงรสนะครับ
ซีอิ๊วขาว
สีขาวกาเลยนะครับ
เอาค่ะ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย กาวกาว ซอสฝาเขียวนิดหน่อย น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
ก็ น้ำตาลนิดนึงนะครับ ครึ่งช้อนชา ประมาณ
คนที่ชอบน้ำน้อยก็ใส่น้ำนิดนึงลดลงก็ได้
คนที่ทำชอบแบบแห้งๆแล้วแต่
แต่เรา ชอบแบบนี้เราก็เลยเติม ให้แบบว่ามีน้ำ เนาะกินอร่อย
ได้ที่เราก็จะโรยนะครับใบมะกรูดกับผัดกะเพรานะครับ กะเพราแล้วก็ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้ที่แรกว่าจะไม่ใส่ใบกะเพราแต่ว่าใส่หน่อยเพื่อเพิ่ม สมุนไพรเข้าไปใน ตัวกับข้าวนะครับ
เพิ่มสมุนไพร
ครับ สีสันนะครับสีสัน คนให้เข้านะครับแล้วก็
โอ้เมนูวันนี้
สุดจัดประหลัดบอก
สุดจัดนะพอเริ่มนี้มันก็จะเป็นเนื้อเข้มๆ
น้ำซุปมันก็จะเข้มมันเข้าแล้วมันเคี่ยวได้แล้ว
น้ำซุปเข้มๆเข้าแล้ว
เราผัดเข้าแล้วไง ก็จะ แต่ว่ารสชาติเดี๋ยวต้องไปชิมอีกทีนะครับ
เมนูโปรดของสาแก้ว
เมนูรับแขกของสาแก้วนี่นะครับเมนูได้สูตรมาจากพี่สาวแล้วก็มาทำไปแล้วก็จะตักใส่ชามนะครับเพื่อรับประทาน เมนูในวันนี้นะครับ ว้าวน่ากินน่ากิน มาแล้วครับผัดเนื้อพร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ
Right.
นะครับสีสัน ครับนี่คือข้าวหอมมะลิของที่ศรีสะเกษนะครับสวยงามจริงๆขาวนะครับนี่นะครับข้าวหอมมะลิที่ปลูกกันวันสองวันที่ผ่านมานะครับ เราจะมากินกับผัดเผ็ดเนื้อนะครับ มาทานด้วยกันนะครับจะได้รู้รสชาตินะครับให้ท่านผู้ชมได้ เห็นถึง รสชาตินะครับว่าประมาณไหนนะครับแล้วก็ เห็นถึงเมนูนี้แล้วก็หากใครจะลองทำก็ได้ รู้สูตรไปด้วยกันนะครับกินข้าวด้วยกันนะครับมาชิม ตอนผัดนี้ไอกันจังเลยนะครับ กินมากกว่าเลยกินข่าตะไคร้ ดับกลิ่นเนื้อ ออก ความหอมของเนื้อแล้วก็กลิ่นของ เครื่องนะครับทำให้ รสชาติกลมกล่อมนะครับ บางคนถ้าจะให้ดีก็ต้องใช้ส่วนลิ้นนะครับพี่สาวบอก แต่นี้เราเอาส่วนเนื้อแต่ก็เข้านะครับ ถ้าเทียบกับหมูกับเนื้อ ใส่เครื่องแบบนี้เนื้อเข้าสุดนะครับเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมของเนื้อแล้วก็ไปอบอวนกับเครื่องแกงนะครับ ทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมนะครับหอม หอมทั้งเครื่องหอมทั้งเนื้อ แล้วก็รสชาติออกมา พอดีพอดี มันอร่อยครับท่านผู้ชมมัน กลิ่นข่ากลิ่นตะไคร้แล้วก็เครื่องเนี่ยมันอบอวน ขึ้น
เครื่องมันครบมันแน่น
เครื่องมันครบมันก็เลยทำให้
แบบว่า
แค่เราผัดเนี่ยให้มันกบกับเนื้อเนี่ยมันก็กลิ่นมันก็จะเรียกไงวะจะบอกยังไงบอกจะสื่อความหมายว่ายังไงว่า
กลมกล่อม มัน รสจัดสลัดบอก
รสจัดรสจัด จัดไม่ให้เผ็ดนะแต่ว่ามันหอม
มันครบเครื่องเครื่องมันแน่น
หอม
เครื่องเต็มเต็ม
เป็นผัดเผ็ดที่ถือว่ารับแขกได้ไม่อายใครนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใน
ชอบ ค่ะ
การทำกับข้าวครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวครับ